Benz C สองร้อย W สองศูนย์สี่ นะครับ มีกุญแจรีโมทที่ใช้งานสตาร์ทรถทุกวันนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ เสียงล็อกคอไม่ทำงาน บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับ ขึ้นแต่เลขกิโลแบบนี้นะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ ตัวที่เสียจะเป็นตัวล็อกคอไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ผมได้ถอดล็อกคอไฟฟ้าออกมาจากตัวรถลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ที่จะใส่ในรถลูกค้าคันนี้นะครับ จะเลือกใช้เป็นระบบ Emulator นะครับ ราคาจะถูกแล้วก็อยู่ได้นานหลายปีนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ลงทะเบียนให้ครบถ้วนนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้านะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ เช็คโค้ด ลบโค้ดนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ รีโมทปกตินะครับ เสียบกุญแจ บิด on ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกติทุกอย่าง กดล็อกกดเปิดได้นะครับ แต่ว่าเสียบกุญแจหมุนได้ แต่บิดสตาร์ทเงียบนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นโชว์เลยนะครับ คอพวงมาลัยก็หมุนไม่ได้นะครับ ถ้ามีอาการแบบในคลิปนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการทั่วไทยครับ